ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม CROSSY ROAD ครับ เกมไก่จ๋ามหาปลัย ไก่ข้ามถนนครับ โอ้รถสิบล้อ ไก่น้อย ไก่น้อยข้ามไปแล้วครับ เก็บเหรียญ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เออรถไฟ รถไฟมา รถไฟมา เออ แตก จุ๊บชุบชุบ ชุบ ถนนโล่งเลย ถนนโล่งเลย เอ้าติด ติด ติด เหยี่ยวแดกไปเลย ไก่น้อยคอยรัก ข้ามถนน ชุบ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  ชุบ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 โอ้ยยาวเลย ทางสะดวก เออ ทำไมไม่ข้ามสะพานลอยวะ โอ้มีแม่น้ำ โอ้ จ๋อม
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่จ๋าว่องไวไก่จ๋า แตก ไก่จ๋าเก็บเหรียญก่อน ไก่จ๋ามหาปลัย โอ้ย เออ โอ้มีน้ำเลย ชุบ ชุบชุบชุบเออ ชุบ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  ชุบ เอายังไงดีชุบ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 ผ่านแล้ว ไก่จ๋าผ่านแล้ว ไก่จ๋ามหาปลัยชุบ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  ชุบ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  ทางสะดวกชุบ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  ข้ามแม่น้ำ ชุบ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  อ่า ผ่านสบาย ข้ามใบบัวนี่ไง โอ้ถนนใหญ่ ไฮเวย์ ชุบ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 แหม จุบถอยก่อน จุบ จุบจุบจุบเอื้อ ตกน้ำจม โฆษณาอีกแล้ว ช่วงนี้สนับสนุนโดย วนโว่ ไก่จ๋า ไก่จ๋าเอื้อ สิบล้อข้าไปแดก จุบจุบจุบ ไก่จ๋ามืออาชีพ เร็ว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  เร็ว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  เร็ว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 เอื้อ แบนตะแตร ถนนโล่งถนนโล่ง ชุบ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 เฮ้ยชุบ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  จะรอดอยู่แล้ว ชุบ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 โอ้ย มาได้ไงวะเนี่ย ชุบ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  ชุบชุบชุบโอ้ย ชุบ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  รถเยอะมาก เส้นทางนี้ แต่เขาก็ผ่านมาได้ เขาผ่านมาได้แล้วครับ เขาผ่านมาได้ เขามุ่งหน้า เขามุ่งหน้าเอื้อ ไก่มาแล้วไก่เอื้อ ไก่มาแล้วไก่ ไก่จ๋ามาหาปลาไหลเอื้อ ชุบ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  ชุบชุบชุบ ไก่จ๋า ไก่จ๋าไก่จ๋า ไปชุบไปชุบ เขาทำได้ ต้องทำได้ เขาจะผ่านมันไป ให้เอื้อ ครับเอาเป็นว่า พักไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ดูท่าทางแล้ว ไม่น่าจะผ่านนะ เอื้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ